เรียกว่าเป็นกิจกรรมสุดปังสำหรับสาวกที่ชอบค็อกเทลและต้องการต่อยอดธุรกิจใหม่ๆได้ grand opening เปิดตัวหลักสูตร Creative Cocktail Social Club หรือ ซี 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 Social Club รุ่นที่ หนึ่ง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ งานนี้มีผู้สนใจและผู้เข้ามาร่วมเรียนจำนวนมาก โดยคุณทักษพงศ์สัจจาชัยนนท์เผยว่าต้องการพัฒนาวงการค็อกเทลให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ๆ ในการต่อยอดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มให้กับประเทศไทย เนื่องจากส่วนผสมหลักของค็อกเทลมาจากน้ำผลไม้หลากหลายชนิด ซึ่งเมืองไทยเป็นประเทศที่มีผลไม้รสชาติขึ้นชื่อมากมาย หากเราสร้างสรรค์ค็อกเทลในแบบไทยๆให้มากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะได้สนับสนุนเกษตรกรไทยมากขึ้นไปอีก สามารถดัน จี ดี พี ประเทศให้เติบโตได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้ค็อกเทลยังสามารถปรับสูตรเป็นม็อกเทลและขายตามร้านขายเครื่องดื่มทั่วไปได้อีกด้วยค่ะ ซี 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 เป็นคอร์สเรียนรู้การทำค็อกเทลสำหรับนักธุรกิจ ผู้ที่สนใจในการดื่มค็อกเทล และอยากออกแบบค็อกเทลในแบบฉบับของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นผู้เรียนจะได้ทั้งความรู้ของเครื่องดื่มประเภทต่างๆ มากขึ้น ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเครื่องดื่ม และวิธีการดื่มแต่ละชนิดเพื่อให้การดื่มมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ จนถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ดึงดูดคนทั้งในวงการบันเทิง และคนที่มีชื่อเสียงได้มาร่วมเรียนเป็นจำนวนมาก อาทิหญิงแย้นนทพร และสาวนิวเคลียร์หรรษา ซึ่งมาเรียนเพราะมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน คือต้องการทำธุรกิจใหม่ เปิดร้านค็อกเทลบาร์บริเวณถนนสุขุมวิทกับเพื่อนๆ
กลับไปทำกินเองที่บ้านหรือยังไงคะ
อาจจะเปิดร้านก็ได้นะ อาจจะหุ้นกับนิวเคลียร์แล้วก็เปิดร้านด้วยกัน
หุ้นเต็มแล้วค่ะ
แรงมาก โอเคจะแรงจะแรงเพื่อน
ไม่อย่างนิวก็คือชัดเจนเลยว่ากำลังจะมีธุรกิจใหม่ เป็นเปิดร้านค็อกเทลบาร์ค่ะ
อ่ะจริงๆจริงๆ
ชื่อว่าร้านโรส
จริงๆนิวเคลียร์มีพื้นฐานมั้ยกับการทำค็อกเทลหรือว่า
มีพื้นฐานการดื่ม
ชิมเรียกว่าชิมชิม
อันนี้ดี
โอเค พื้นฐานการชิม เพราะเราเป็นสายแบบอ่ะอ่ะชอบปาร์ตี้อยู่แล้ว ถ้าใครเห็นในอินสตาแกรมก็คือไม่ปิดเลย เราเป็นคนชอบปาร์ตี้ เวลาเราเลี้ยงลูกเราก็เต็มที่ทำงานเต็มที่ปาร์ตี้เราก็ปาร์ตี้เต็มที่ แล้วก็ชอบค็อกเทลด้วยค่ะ แล้วก็มีกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ประมาณน่าจะไม่เกิน สาม เดือนค่ะ อยู่แถวสุขุมวิทยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ แล้วก็เลยเหมือนอยากจะแบบมีพื้นฐานค็อกเทลเผื่อเราเข้าร้านอย่างเงี้ย แล้วลูกค้ามาแบบเออพี่นิวแนะนำหน่อยได้ไหมคะ เพราะเราเป็นเจ้าของถ้าเราจะไม่รู้เรื่องเลย มันก็จะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันมันก็ต้องมีสูตรนิวเคลียร์เองด้วยสูตรของเรา
อาจจะมีสูตรชื่อนิวเคลียร์ blah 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 อะไรสักอย่าง nuclear bomb อะไรอย่างเงี้ย
นิวเคลียร์บอกเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
กินแล้วก็คือตายไปเลย
นิวเคลียร์ด้วยระเบิดด้วย
ตายไปเลยในคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าแล้วอย่างหญิงย้ายเป็นสายชิมหรือสายทำ
อ่าชิมก็ได้ค่ะ ได้ได้หมดได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลยค่ะ เราชิวๆอยู่แล้ว อยากให้ทำอะไรก็ทำได้หมดเลย ก็จะช่วยเหลือหลักสูตรนี้ให้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ค่ะ ช่วยละลายพฤติกรรมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราสองคนถ้าจะเชิญชวนให้คนมาลงคอร์สนี้ต้องเป็นแบบคนแบบไหนถึงจะมาลงหมายถึง
จริงๆได้หมดเลยเนาะ
เป็นใครก็ได
เป็นใคร้ก็ได้
ทุกทุกทุกอุตสาหกรรมเลยเพราะจริงๆแล้วได้
ใช่
connection อะสำคัญมาก
จริง
เพราะว่าดูรายชื่อท่านที่มาสมัครเรียนกับเราก็คือแต่ละคนก็คือโปรไฟล์แบบว่าไม่ธรรมดา
ไม่แล้วคือนิวอยู่ในกลุ่มอะทุกคนดูสนิทกันมากเลยอะขนาดยังไม่ได้เริ่มเรียนดูคุยกันแบบโอ้โหใช่
เออ
มาจอยๆกัน
ใช่ดูจอยเหมือนแบบเหมือนไม่ได้มาเรียนเหมือนนัดมามาดื่มกับเพื่อนแล้วได้ความรู้เออสังสรรค์
ค่ะ สั่งสังสรรค์สังสรรค์สังสรรค์
แลกเปลี่ยนความคิด
ได้ความรู้ใช่
เอออะไรอย่างนี้
จริงๆคนที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นนักดื่มหรือไม่ได้ชอบกินก็มาเรียนได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออก็เหมือนมาฝึกมารู้พื้นฐานว่าเอ้ยตัวนี้มันดียังไงตัวนี้มันไม่ได้แรงเราก็กินได้นะเราชอบแบบไหนหาทางของตัวเองได้
จริง และก็ได้ connection ที่ดีมากๆด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างคอร์สแรกจะเริ่มเรียนกันเมื่อไหร่อะครับ
ก็เริ่มอาทิตย์หน้าเลยครับ
เอาไม่ใช่วันนี้
วันวันนี้วันนี้
ไม่ใช่วันนี้หรอ
วันนี้ครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สอนทำค็อกเทล basic นะครับเราโดยใช้เหล้าคุณภาพที่ดี แล้วก็เป็นค็อกเทลที่อร่อยทำที่บ้านได้นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ให้นักธุรกิจเพื่อนๆเนี้ยได้มาสร้าง network สังสรรค์กันด้วยครับ ความน่าสนใจเหรอครับ ก็อยู่ที่อ่าพิเรามีพิธีกรที่ดีอ่าเป็นผู้เขียนหนังสือที่ขายที่ดีที่สุดในประเทศเกี่ยวกับเรื่องเหล้านะครับ เรามีทีมงานการสอนค็อกเทลที่อ่าคุณภาพที่ดีบริการดีครับ แล้วก็ค็อกเทลเหล้าใช้ของคุณภาพดีหมดเลย แล้วก็เพื่อนๆคอร์สที่เราได้เห็นนะครับ ก็นิสัยดีน่ารักเป็นนักธุรกิจที่ดีครับ ก็คอร์สจะไม่เหมือนคอร์สอื่น เพราะว่าเราบริการแบบกันเองกันเองนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็รู้จักกัน เราเฮฮาสังสรรค์ แต่ก็เนื้อหาเราก็ค่อนข้างชัดเจนครับ
ชัดเจนด้านไหนคะเฮ้ย
ชัดเจนเรื่องเรื่องค็อกเทลเรื่องเหล้า
อ่
โอเคก็หลั
ครับอ่า
าโอ
กเป็น
เราเราก็ให้ความรู้จริงจังเกี่ยวกับเรื่องเหล้าครับจะเรียนรู้ว่าอ่ะเหล้าชนิดไหนอะไรยังไงทำเองที่บ้านได้ดีครับใช่
ได้ครับก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็เป็นอ่าหลักสูตรอ่าความคิดสร้างสรรค์นะครับที่จะมารวมตัวกันในการเรียนค็อกเทลนะครับเพื่อจะสร้างอ่า networking นะครับเครือข่ายในเรื่องของค็อกเทลและก็ไวน์ด้วยนะครับ
หลักสูตรเต็มชื่ออะไรนะคะ
อ่า ซี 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 Creative นะครับ
ค่ะ
ค็อกเทล ครับ
Cocktail Social Club
อ่า
อ่านได้
จากคอร์สเรานี่ชัดเจนอยู่แล้วว่า Business Gateway ของเราก็คือเราจะสร้างเครือข่ายนะครับนั่นหมายความว่าหลักสูตรค็อกเทลที่เราทำ signature ของเราสามารถที่จะเอาไปต่อยอดในการเปิดร้านได้ เอาไปฝากขายร้านได้นะครับ ที่สำคัญก็คือก็จะจะเป็นหลักสูตรที่ถ้าพูดง่ายๆก็คือรวมทุกอย่างนะครับที่อยู่ใน แปด ครั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ออกไปทำธุรกิจได้สร้างเครือข่าย